กราบสบายดีพี่น้อง เฮ็ดอีหยัง ว้าย เบิ่งคลิปลูกเขยพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่เฒ่าเบิ่งคลิปลูกเขยพี่น้อง <laughs> ลูกเขยจะบ่ได้มามื้อนี้นะ ลูกเขยจะบ่ได้มามื้อนี้ เอ้ย โอ้ย ได้ เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะทางนี้
โอเค
นอนสองคนเฮา มื้อแลงนี่ อัน สามีนอนนำเจ้าต่อแม่ สามีนอนนำเฒ่าเด้อมื้อแลงเด้อ สรุปว่าดาวเรืองบ่ได้เมือซ้ำพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ดาวเรืองก็บ่ได้เมือซ้ำพี่น้องเอ้ย เฒ่าก็อยู่เฮือนผู้เดียวแน่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้เมือว่ะ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อ อาบน้ำแล้วบ่ลูก มื้อนี้ก็นอนสองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องแซมมี่เพิ่นนอนนำแม่เฒ่าพี่น้อง จักโมงอีพ่อเรามาแม่ เช้าหัวจักเนาะ เด็กน้อยก็พากันอาบน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นวังเวงวังเวงนะได้บ่ฮู้ ดาวเรืองกะสุดท้ายก็บ่ได้เมือซ้ำพี่น้องเอ้ย ย่านเลยเนาะ บ่าวไก่เพิ่นกะเมือเลยกะ เพิ่นกะบ่ว่าหยังดอกพี่น้อง เป็นไงอ้วน หายอ้วนก็ยังบ่เซาอยู่พี่น้อง ใส่ให้แม่เบิ่งดูหน้านะ ว้าย กินข้าวกับหยังเสร็จให้กินนี่ บ่ลูก
กินไข่
กินไข่เนาะ อ้าว อีพ่อได้ใช่ว่าสิไปแล้วคือขี่เข้ามาซะ เออ อีพ่อแล้วก็ขี่เข้ามาอีก พ่อเฒ่าว่าสิไปพี่น้อง บ่ฮู้สิได้ไปบ่ อีอ้วน อีอ้วนลิ้นบานว่าอีอ้วน อีอ้วนลิ้นบาน เตะบานให้ป้าลุงเบิ่งแน่ลูก เตะบานให้ป้าลุงเบิ่งแน่ โอ้โห โอ้โห หล่อบานก็เป็นโอ้ น่ะ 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 ดื้อหลาย โอ้ย ลูก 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 สามีจ้า
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
เห็ดยังหรอ
ทาแป้ง
หากามน้ำแล้วบ่ นุ่งสุดนอนไผนอนนี่
รู้สึกนอน
มากแห้งวะลูกมันหนาวบ่ นอนน้ำเถานะมันหนาวบ่
ห่วยแดง
ซุมเพิ่นเหงาได้พี่น้องมื้อนี้
แม่จะบ้าน
ติดน้ำกันซ่องไอ้น้องไปเฮานอนไปนอนไปแบ่งไป ปะอ้วน
แม่
ป้าตัว มันบ่กินมันกินวังค่ำนี่แม่ กินวัง4 โมงนี่แบ่งนะ
กินทอดไข่
เออสิกินทอดไข่บ่สิไปทอดให้
ไข่ดาว
เออเออโอเคอ่ะสิไปทอดไข่ดาวให้เด้อซะเด้อเออโอเค สิพาเด็กน้อยออกไปหลินอยู่นอกพี่น้องเอ้ย แต่กะ บ่ฮู้สิได้ไปบ่เนาะพังมึงก่อน เพราะว่าถ้าน้องแบงกินข้าวแล้วกะน่าสิได้ไปพี่น้องเอ้ย นั่งเงาพี่น้อง
ใช่
ไปเลาะเซเว่นไปบ่
ลุงสี
เซเว่นอย่าปากเท่าสิ
แม่ว่าหยัง
ฮะ
แม่ว่าหยัง
บ่ได้ว่าหยัง
หูแล้ว
โอ้ยหยัง
ไปเซเว่น
อย่าปากเท่าสิ เท่าสิ มันสมีอย่าคือเอาผมขึ้นคักเลย
จะเอา
สมีสิกินอยู่ทอดไข่แม่สิทอดเพื่อ
บ่
จะทอดหน่วยเดียวให้อ้วนเนาะซะเนาะนะอ้วน
บ่บ่กินหรอก
อ้าวเป็นยังไงบ่กิน ว่าเอาไปเรื่อยๆบัดนี้บ่กินแล้วขึ้นไปนอนซะไป ไป จะมีสินอนเอ้าเจ้านอนน้ำเถาแต่ว่าจะมีนะ เนี่ยเจ้าคือสิขึ้นไปน้ำคอยซะ
จะบอกจะสิไป
ว่าหยอกซื่อๆไปแม่งอ้วนขึ้นไปนอนไปฮะอ้วน หืมเสียบยัง
เฮาบ่กินข้าว
ฮะ
เฮาอยากข้าว
อ้าวเขาว่าบ่กินจักเว้าแนวใด สิกินอยู่เดี๋ยวนี้
บ่
กินแล้วก็ขึ้นไปนอนไป
คำเจ้าไปนะเฮาบ่กินคำเจ้าบ่ไปนะเฮากิน
เอาบ่ไป สิกินบ่
บ่
นะจักเว้าแนวใด เว้าแนวใดก็เดี๋ยวนี้ โทรศัพท์ใส่ได้ไหมว่าอยู่ใส่สามีจับขึ้นมาอยู่ ไปหาเบิ่ง เจ้าสินอนนะแม่ติสามี ฮะ ຊິນອນນຳເຖົ້າ. ເອົາ ຄືບໍ່ນອນນຳແມ່ຊະ? ນອນນຳແມ່ບໍ່? ອັດສາມບໍ່ເຮົາ?
ບໍ່.
ນອນຢູ່ ຢາກນອນກໍນອນເລີຍ. ນອນບໍ່? ນອນນຳແມ່ເນາະ ເນາະ ຄົນຮູ້.
ບໍ່. ເອົ້າ ຍາມຕື່ນຕອນເຊົ້າມາເຈົ້ານະນອນກອດແບງ.
ນັ້ນ ກໍກອດເບິດສອງນັ້ນແຫຼະເວີຍເນາະ. ເພິ່ນວ່າຕື່ນຕອນເຊົ້າມານອນກອດແບງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ເຖົ້ານັ້ນເບິ່ງແຕ່ຄລິບລູກເຂີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງຕະຫຼອດຄລິບລູກເຂີຍນະ. ມັກເບິ່ງແທ້ໆ ຄລິບລູກເຂີຍ ເບິ່ງຕະຫຼອດ. ເບິ່ງຄລິບລູກເຂີຍນະກວ່າເບິ່ງຮອດຄລິບລູກສາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງຢູ່ໝົດມື້ໝົດເວັນ ລູກເຂີຍລົງຄລິບໃດກໍເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ໃສນີ້ຄືພາຍກະເປົາ? ຊິມາຫາພໍ່ຢູ່ບ້ານນາໂມງບໍ່?
ບໍ່.
ເອົາ ຄືພາຍກະເປົາຊະ?
ບໍ່ມີຈັກ.
ນະ ພໍ່ບໍ່ຢູ່ແລ້ວສໍ ອ້ວນນີ້ ພໍ່ບໍ່ຢູ່ແລ້ວຄືສໍແທ້. ຮະ? ຊິໄປໃສພາຍກະເປົານະ? ຮະ? ຊິໄປຫາພໍ່ຢູ່ບ້ານນາໂມງບໍ່ນະ ບໍ່? ຊິໄປແນວໃດລະບາດນີ້? ຊິໄປແນວໃດລູກດຽວນີ້?
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປ.
ນີ້ຄືພາຍກະເປົາຊະ?
ພາຍຊື່ໆ.
ພາຍເຮັດຫຍັງ? ເຮັດໃສ່ແມ່ວ່າຕິ? ຮະ? ມີແຕ່ແນວສໍພີ່ນ້ອງເອີຍບາດນີ້. ມານອນມາເດິກແລ້ວມາ.
ບໍ່.
8 ໂມງແລ້ວ ມານອນມາລູກມາ. ນອນແຕ່ເວັນ ມື້ອື່ນຕື່ນແຕ່ເຊົ້າ ໄປໂຮງຮຽນແຕ່ເຊົ້າເດ້ລູກ. ໃຫ້ເອື້ອຍໄປສົ່ງເດີມື້ອື່ນເດີລູກເດີ. ໄອ້ແບັງເດີ ໃຫ້ເອື້ອຍໄປສົ່ງເດີລູກເດີ. ມາຫາແມ່ມາ ມາຫາແມ່ໄວ້ລູກ. ນອນສອງແມ່ລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້ວນ ຄຽດຫຍັງແມ່?
ແລ້ວບອກວ່າຈະໄປເຊເວັ່ນ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເອົາ ເຊເວັ່ນແນວໃດ? ເຖົ້າຊິໄປວຽກແລ້ວ ບໍ່ມີລົດໄປລູກ. ມື້ອື່ນຈັ່ງໄປເນາະ ຖ້າພໍ່ມາຈັ່ງໄປເນາະ. ຫື?
ບໍ່ຊິໄປ.
ອ້າວ ໄປແນວໃດນີ້? ແອບແລ້ວ ມີແຕ່ຫາເລື່ອງແອບແຕ່ແມ່ແລ້ວອ້ວນ. ນະ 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 ແອບແມ່ລະບາດນີ້. ເລື່ອງກໍບໍ່ໄດ້ເມືອຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
จะมีน้ำเต็มก่อนก็คือ
ເຫງົາຢູ່ ເຫງົາຢູ່ບໍ່? ເອີ ອ້ວນເອີຍ ອ້ວນເອີຍ ໜ້າເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ເຊົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວໃສ່ກິນຢາອີກ ໄປເອົານ້ຳໄປລູກໄປ. ແມ່ໃສ່ກິນຢາແກ້ແພ້ໄປ ໃສ່ມັນໄຄແດ່ແຫຼະ. ດຽວມັນເລີ່ມຍຸບແລ້ວ ເລີ່ມຍຸບແລ້ວເດ້ລູກ ໄປ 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 ໄປລູກ. ໜ້າບັກໃຫຍ່ໆໜຶ່ງ ໜ້າຄືຄວາຍນີ້ໜ້າເພິ່ນນະ. ໄປ ໄປເອົາຢາໄວ້ ແມ່ຊິອັນນັ້ນໃຫ້ ແມ່ໃສ່ກິນຢາໄວ້. ກ່ອນອື່ນກໍຂອບໃຈ FC ເດີ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາເນາະ.
ກະຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈເອື້ອຍອ້າຍຢູ່ທາງເມືອງນອກເນາະ ແລ້ວກະຢູ່ທາງປະເທດໄທ ແລ້ວກະຢູ່ທາງລາວເນາະ ທີ່ຄອຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາ ແລ້ວກະຄອຍຊັບພອດເຮົາທຸກເລື່ອງເລີຍເນາະ. ເຮືອງກະຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້. ມື້ນີ້ນອນສອງແມ່ລູກປ້າລຸງ ບອກປ້າລຸງແດ່ ນອນສອງແມ່ລູກເຮົາມື້ນີ້. ນອນສອງແມ່ລູກເຮົາມື້ນີ້ນະ. ພໍ່ໄກ່ບໍ່ມາຮັບຊ້ຳ ພໍ່ໄກ່ຍາກວຽກແລ້ວ. ພໍ່ໄກ່ບໍ່ມາຫາແລ້ວບາດນີ້ ພໍ່ໄກ່ຢູ່ນາໂມງແລ້ວ. ນັ້ນແຫຼະ ແອບແມ່ ພໍ່ບໍ່ຢູ່ແລ້ວແນວນີ້ແຫຼະ. ຫາແຕ່ເລື່ອງແອບແມ່ ແອບແມ່ໝົດມື້ມື້ນີ້ນະ. ຂາຍເຄື່ອງຢູ່ກະແອບມື້ນີ້ນະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຜູ້ຫຼິ້ນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ປົກກະຕິພໍ່ຢູ່ນະ ພໍ່ຊິຫຼິ້ນນຳ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍ ດຽວຈັກໜ່ອຍເຮົາລົງໄປເບິ່ງແມ່ເຖົ້າເຮົາເນາະ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນຍັງຊິຖ່າຍເບິ່ງຄລິບລາອັນລູກເຂີຍຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ. ເບິ່ງຢູ່ໝົດມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັກເບິ່ງຄລິບລູກເຂີຍແທ້ໆ ມັກເບິ່ງເປັນອົກເປັນໃຈທີ່ລໍແມ່ເຖົ້ານະ. ແນວນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ບໍ່ຢູ່ແລ້ວມີແຕ່ໄຫ້. ໂອ້ຍເນາະ ເຊົາໄປ ຕີເດ້ນີ້ ນີ້ເບິ່ງ ບິດແຂນໄດ້ນີ້ ນີ້ບິດແຂນໄດ້ນີ້. ນອນຊະ.
ບໍ່.
ນອນໄວ້ ໄປອັດປະຕູ ເຂົ້າມາຄືບໍ່ອັດປະຕູນະ? ບໍ່ ເຂົ້າມາລູກ ຄືບໍ່ອັດປະຕູ?
ອັດແລ້ວ.
ອັດໄດ້ໃສນະ ສາມີມັນອອກ ລາວອອກໄປກີ້ນີ້ນະ.
ແມ່ບະ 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 ແມ່ບະ.
ອີຫຍັງ? ຝາກສົ່ງໃຫ້ແມ່ເຮືອງກັບພໍ່ໄກ່ແດ່ໄວ້.
ຝາກສົ່ງໃຫ້ແມ່ເຮືອງກັບພໍ່ໄກ່ເດີປ້າລຸງ.
ອີຫຍັງອີກ?
ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ແມ່ເຮືອງກັບພໍ່ໄກ່ເດີປ້າລຸງ.
ອີຫຍັງອີກ? ລາຄລິບໃຫ້ແມ່ເລີຍແດ່.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ຝາກໄລຝາກແຊໃຫ້ແມ່ເຮືອງພໍ່ໄກ່ເດີ.
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ດີມີແຮງກັນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ອາກາດກໍເຊົາໜາວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນໆແຫຼະ. ກາບສະບາຍດີ.